เหตุการณ์อย่างที่เจอที่นี่ มันก็มีหลักฐานที่แน่ชัดนะครับ ว่าลักษณะรับเงินเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น เหตุการณ์อย่างที่เจอที่นี่ มันก็มีหลักฐานที่แน่ชัดนะครับ ว่าลักษณะรับเงินเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น เป็นเวลาหลายปีนะครับ ว่ามันเข้ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ทำให้เชื่อได้ว่า มีการคอร์รัปชันจริง และนอกจากนั้นก็มีพยานสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่ทำให้เชื่อว่าควรจะตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอย่างรีบด่วนนะครับ แล้วก็ดูแล้ว จากพยานบุคคลด้วย ฟังดูแล้วมันเป็นการทำงานไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ค่อนข้างจะทำเป็น กระบวนการนะครับเพราะเที่ยวนี้ในเมื่อนายกสภา ท่านเอาจริง แล้วก็มีกรรมการสภาอีกสี่สาห้าท่านที่ได้ข้อมูลมากกว่ากรรมการสภาท่านอื่นผมก็เชื่อว่ากรรมการสภาท่านอื่นถ้าได้รู้ข้อมูลอย่างที่ผมได้รับเนี่ยความคิดเห็นก็คงจะ ไม่ต้องการที่จะได้คนไม่ดีบริหารมหาวิทยาลัยต่อไปเราเราต้องการ หาคนดีให้มาอยู่ในอำนาจและถ้าคนไม่ดีอยู่ในอำนาจเนี่ยเราก็ต้องหาทางขจัดไปเพื่อให้ได้คนดีมาทำงานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของมหาวิทยาลัยเพื่อประโยชน์ของนิสิตนักศึกษาและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับ ถ้ากรรมการสภามหาวิทยาลัยทุกแห่ง พยายามสืบหาข้อเท็จจริงบ้าง อาจจะพบสิ่งที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขกันอีกมากครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการกระทำเที่ยวนี้จะได้รับผลนะครับ เราเรา มหาวิทยาลัยก็คงจะคง ความดีแล้วก็มีคุณธรรม แล้วก็เราก็จะพยายามส่งเสริมให้ลูกศิษย์ลูกค้าของเราเป็นพลเมืองโลกที่จะสามารถอยู่และแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ที่จะทำมาหากินช่วยประเทศชาติต่อไป ก้าวข้ามความ ร่ำรวยที่ middle income trap นะครับ